สวัสดีครับ เอาไขควงงานไฟฟ้ามาให้ดูนะครับ เป็นแบรนด์จากเยอรมนีนะครับ Made in Germany นะ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์เยอรมันหรือ น่าจะใช่แหละเนี่ยนะครับ Made in Germany นะครับ เป็นไขควงที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับสำหรับ ช่างไฟฟ้านะครับผม ส่วนเพื่อนๆ ถ้าใครจะจะซื้อใช้ที่บ้านนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู เอามาให้ดูตัวเดียวก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวเนี่ยนะแปดร้อยกว่าบาทนะครับใน Lazada นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยนะครับผมเช็คราคาใน Lazada แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครจะอยากซื้อมาใช้ดูนะครับ ของแท้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวตัวเดียวนะแปดร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งชุดนี้ก็หลายพันอยู่นะครับ ตรงนี้มันเขียนว่าฉนวน made in Germany นะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยนะครับ made in Germany นะครับผม ทั้งชุดก็แปดร้อยกว่าบาทอ่าโทษ ตัวที่ตัวเดียวแปดร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็เอ่อ จะบอกว่าอะไรอ้อ ที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับ มันจำเป็นต้องใช้ของดีๆแบบนี้แหละนะครับ เพราะว่าบางทีใช้กับพวกไฟไฮโวลต์นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ที่บ้านนะครับจำเป็นต้องใช้ ขนาดตัวแพงขนาดนี้ไหม มันก็มียี่ห้ออื่น ลดหลั่นลงมานะครับ ได้ทั้งชุดก็มี โอ้โทษครับ ได้ทั้งชุดก็มีเนี่ยนะครับ อีกยี่ห้อนึงนะนี่ผมกำลังจะพูดถึงยี่ห้ออื่นนะ พันกว่าบาทนะครับ หรือถ้าเป็นของ Total Total อะไรเนี่ยนะครับ ก็ ไม่กี่ร้อยครับ เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะเป็นที่คุณภาพของตัวฉนวนนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ถามว่ายี่ห้อพวกนั้นนะใช้ที่งานงานบ้านงานที่บ้านเราได้ไหม เพราะไฟที่บ้านเราเต็มที่ก็แค่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็ น่าจะเพียงพอนะครับผม แต่อันเนี้ยผมให้ดูของที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมของในที่ที่ใช้ในที่ทำงานนะครับผม มันก็จะเป็นของลักษณะนี้นะครับ เป็นของอีก เขาเรียกว่าอีกเกรดหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนของที่เราขายอยู่ตาม Shopee Lazada เนี่ยไม่ใช่เป็นของเกรดไม่ดี แต่มันเป็นของที่เหมาะกับงาน ไม่ใช่ไม่ใช่ในงานอุตสาหกรรม จะเป็นของที่เหมาะกับใช้งาน ดี ไอ วาย งานในบ้านอะไรเงี้ยใช้ไฟน้อยๆนะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ พอพูดถึงเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้นะครับ ไขควงที่ใช้กับงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือถุงมือ นี่นะครับ ถุงมือตัวนี้นะครับ มัน ไม่ใช่เป็นถุงมือกันไฟนะครับ ป้องกันไฟฟ้านะ หมายถึงว่า เราไปทำบน สายไฟที่มี ที่มีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านเลยเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ป้องกันได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะลดความรุนแรง หนึ่ง เราใช้ฉนวนไขควงที่มีฉนวน และแถมใส่ถุงมือด้วยนะครับ มันก็ปลอดภัยไปอีกชั้นหนึ่งนะครับผม แล้วถุงมือตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าช่องผมเป็นช่องมีดใช่ไหม บอกว่าคู่นี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆบอกว่าจะเอาไปใช้กับงานมีดมันกันบาดเลเวลหนึ่งนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำเนี่ยมันกันบาดเลเวลห้านะครับ เพราะฉะนั้นเส้นใยกับสารที่เคลือบเนี่ยมันป้องกันบาดได้น้อย แต่ป้องกัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การแทงเลเวลหนึ่งก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ป้องกันการขีดข่วนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากสายไฟเนี่ยนะครับ ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยถ้าผมกรีดไปเนี่ย ถ้าเป็นมือเปล่าๆเนี่ยก็เจ็บนะครับผม เนี่ยผมว่าเข้านะครับ แต่เงี้ยมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ใช้หยิบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ จับไขควงได้ถนัด มันเป็นถุงมือสำหรับงานช่างนะครับ หยิบจับถนัดดีนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะนานเกินก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เอาไขควงนะครับมาให้ชมนะครับ สวยดีนะครับ ก็ ตัวนี้ตัวเดียว แปดร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ผมจะมีลิงก์ของตัวนี้ตัวเดียว แปดร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นลิงก์ของยี่ห้ออื่นๆที่ลดหลั่นกันลงมานะครับ ที่เพื่อนๆ เผื่อจะมีใครเอาไปใช้ในงานไฟฟ้าที่บ้านนะครับ งาน ดี ไอ วาย งานอะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ของพวกนี้นะครับ ลงทุนซื้อหน่อย แปดเก้าร้อย นะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะไฟบ้านก็เถอะ ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงพันโวลต์นะครับ โดนดูดขึ้นมานี่ก็เสียชีวิตได้นะครับผม แต่ของพวกนี้มันเป็นของมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมนะ มันก็เลยค่อนข้างแพงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกด้วยนะครับ ฉนวน หนึ่งพัน โวลต์ แล้วก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์มาตรฐานของทางเยอรมันเขาอะนะครับผม มีปากแฉก ผมให้ดูนะ ปากแบนนะครับ ที่บ้านผมก็มีอยู่ตัว สองตัว เอาเท่าที่จำเป็นก็คือตัวไซส์เล็กนะครับ ปากแบนกับปากแฉกอย่างละตัว ที่บ้านผมผมซื้อใช้แค่สองตัวนะ ผมไม่ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบ้านเรา งานไฟฟ้าเต็มที่ไขเบรกเกอร์ ต่อไฟนู่นนี่นั่น ที่ยังมีไฟอยู่ก็ ตัวแค่นี้เนี่ยครับพอนะครับผม ใส่ถุงมือด้วย แล้วก็ใช้ ไขควงสำหรับงานไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับผม ก็ให้เพื่อนดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ